คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้มาเริ่มสูตรแรกๆเราลองมาทำเปลี่ยนวิธีการใหม่ดูนะครับ ใช้สูตรกว้างๆก่อนนะ โดยอาจารย์จะใช้บินกระทบชนร้อยสูตรนะ ให้บินตัวนี้มันร้อยสูตรนะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ว่าคำนวณกันยังไงนะครับ บินกระทบชนร้อยสูตร เราจะแนวทางกว้างๆก่อนแล้วค่อยไปเจาะลึกนะครับ ในแนวทางงวดนี้ เข้ามาสองงวด หลุดไปสองงวดนะ <laughs> ก็สมน้ำสมเนื้อดีนะ งวดนี้หวังว่าจะเป็นยังไงบ้าง สิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จะมีโชคบ้างหรือเปล่านะครับ ติดตามชม ก่อนอื่นอาจารย์จะเปิดตัวด้วยชุดใหญ่ คือใช้บินกระทบชนร้อยสูตรนะ ตัวเลขเจ็ดตัวเนี่ยมาจัดเรียงกัน โดยเอาแค่ห้าตัวละ สี่หนึ่งเก้าเจ็ดห้าเนี่ย เอามาจัดเรียงกันเป็นชุดใหญ่ก่อน จะมีตัวเน้นก็จะประมาณห้าชุดนะครับ ส่วนเราจะเฉพาะเจาะจงยังไง เดี๋ยวไปดูสูตรย่อยๆ สูตรปักหลักสิบล่างหน่วยล่างนะ สูตรวิ่งล่างวิ่งบน อะไรทำนองนั้น เลขดับนะครับ เลขเด่น อันนั้นคือสูตรสูตรย่อยนะครับ สูตรต่างหากเฉพาะ แต่สูตรตัวกรอบใหญ่เลย ชุดใหญ่ก็จะต้องเป็นสูตรนี้ครับ บินกระทบชนร้อยสูตรเนี่ย เราได้ตัวเลขมาแล้ว คำนวณเรียบร้อย สถิติล่าสุดนะ ใช้สถิติถูกต้องมาเจ็ดงวดมาปะทะกัน ทั้งหมดร้อยสูตร สูตรมาครบนี่แหละ มาครบเจ็ดตัวสองตัวล่างนะ นี่แหละตัวเลขแล้วมาชนกันร้อยสูตร ได้ตัวเลขดังนี้ครับ เปอร์เซ็นต์จากซ้ายไปขวามา จากเปอร์เซ็นต์มากที่สุดนะ ทางซ้ายมือไปขวามือ สี่หนึ่งเก้าเจ็ดห้าแปดศูนย์ ก็เลยเอาสี่หนึ่งเป็นตัวหลักนะครับ จัดเป็นชุดได้ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่เจ็ด สี่ห้า สี่แปด สี่ศูนย์ ชุดแรก ชุดสองเอาเลขหนึ่งอีก หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ ตัวกันนี่เอา เก้าเจ็ด เก้าห้า เจ็ดห้า มายังไงเดี๋ยวไปดูหน้าจอคอมกันครับ ตัวนี้เป็นเด่นสิบหน่วยล่างก็คือสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่าง สถิติทั้งหมดเจ็ดงวดครับ เลขงวดที่หนึ่งงวดที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด งวดล่าสุดนี่สามศูนย์สามเจ็ดศูนย์ใช่ไหมนะสามตัวบนสองตัวล่าง นี่สามตัวบนสองตัวล่างเจ็ดงวด นี่ผลการออกรางวัล ไอ้นี่คือสูตรที่หนึ่งครับ ผลการคำนวณของสูตรที่หนึ่งจะมีเลขเจ็ดตัวแต่ละงวด สังเกตว่าแต่ละงวดมันก็จะเข้ามาหมดนะครับสองตัวล่างเห็นไหมห้าเจ็ด ห้าเก้า สามแปด สี่ศูนย์ มีครบหมดแล้วครับ สี่หก แปดสี่ เจ็ดศูนย์ และล่าสุดนี่ยังไม่ทราบ ไอ้ตัวล่าสุดที่ยังไม่ทราบเนี่ย คือตัวที่เราจะพยากรณ์งวดที่ สามสิบ ธันวาคม อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะ ถูกมาเจ็ดงวดไม่ผิดเลย สูตรที่สองละผลเป็นไง ก็ถูกเจ็ดงวดเหมือนกันนะครับ ถูกเหมือนกันหมดโอ้โหแต่ละสูตรเนี่ยมันถูกมันเหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะมันตัวเลขทั้งหมดเจ็ดตัวนะเอาแค่สองใช่ไหมมันก็มีสูตรถูกต้องเยอะแยะเลย เอามาปะทะกันนะไล่เรียงกันมาเนี่ย ถ้าคำนวณมือไม่ไหวร้อยสูตรนะ ปะทะกันเรียบร้อยเป็นไงครับแปดสิบสองสูตรมีเลขหนึ่งอ่าเลขหนึ่งชนกันแปดสิบสองสูตร เลขเก้า เจ็ดสิบเก้าสูตร เลขเจ็ดนี่เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลขสี่นี่เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์แต่เผอิญว่าอะไรรู้ไหมครับ อาจารย์เอาเลขหนึ่งเป็นหลักนะ แต่เอาเลขสี่มาคั่นเลขเก้าเพราะว่าตัวบนเนี่ย จะตามเลขสี่ว่างั้นเถอะ ชอบจังเลยสี่สามสามสี่เลขพี่น้องกันเลยนะ จะตามเลขสี่อาจารย์เลยขออนุญาตเอาเลขสี่มาขึ้นมา เป็นสี่หนึ่งเก้าเจ็ดห้าแปดศูนย์ ดับอะไรครับดับแน่ๆดับสามสองหก ท้ายสุดเลยตัดทิ้งสามตัว ตัดสามตัดสองตัดหกชุดล่างครับงวดนี้แนวทางของอาจารย์นะแล้วแต่คนชอบ นะมันมีสองประเด็นคือประเด็นถ้าตามตามโปรแกรมเลยมันจะได้เป็นหนึ่งเก้าเป็นหลักนะครับวิ่งหนึ่งวิ่งเก้าแต่อาจารย์ไม่ชอบเก้า เอาเก้าเป็นตัวรองเอาสี่ขึ้นมาเป็นสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งเท่านี้ครับนี่คือ หน้าจอมันนะ นี่คือหน้าจอมันนะครับอาจารย์เอาสี่ขึ้นมาจริงๆเป็นเลขหนึ่งกับเลขเก้านะครับ หนึ่งกับเก้า แต่อาจารย์ขออนุญาตขอเป็นเลขสี่ขึ้นมา แล้วแต่คนชอบครับแต่เลขเก้ามันก็ยังมีอยู่ในตัวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเก้าเจ็ดนี่แหละ สี่หนึ่ง สี่เก้าสี่เจ็ดเน้นที่สี่ห้า สี่แปดสี่ศูนย์อีกชุดหนึ่งเป็นหนึ่งเก้าครับ นะหนึ่งเก้านี่สวยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่สวยที่สุด หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เลยนะครับหนึ่งสี่เก้านี่ชุดล่างเด่นหนึ่งสี่เก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งแปดครับ หนึ่งศูนย์ กันเก้าเจ็ดตัวรองคือเก้าห้าเจ็ดห้าเพราะฉะนั้นตัวเด่นเราจะมีสี่หนึ่ง หนึ่งเก้า สี่ห้าหนึ่งแปดเก้าเจ็ดนี่คือชุดใหญ่สองตัวล่าง งวดนี้ครับสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอผลนะครับก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะทำสามตัวบนเป็นกรอบกว้างๆชุดใหญ่ไว้นะครับชุดเล็ก สองตัวล่างชุดใหญ่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วสูตรอื่นๆจะทยอยมาเรื่อยๆนะครับสิบล่างปักหลักหรือเป็นไงปักหลักสิบล่างสิ ปักหลักหน่วยล่างสิเป็นยังไงอะไรทำนองนั้น หลังๆมานี้อาจารย์ไม่ได้ลงสูตรเยอะ ลงอย่างละ ประเภทละหนึ่งอย่างแค่นั้นแต่ก่อนมีเทียบชนสองเทียบชนสามเทียบชนโอ้ยลงสูตรวันหนึ่งห้าหกสูตรเยอะแยะไปเลยนะ แล้วแต่คนชอบนะบางทีคนชอบมันใช้สูตรได้เก่งมันก็โอเค แต่ระยะหลังนี้เน้นๆนิดนึงโดยเฉพาะชุดวินร้อยสูตรอาจารย์อาศัย สถิติหรือความชำนาญจากการทำฮานอยและลาวทำทุกวัน วันหนึ่งสี่ฮานอยห้าฮานอยทำทุกวันนะครับแล้วก็ดูความน่าจะเป็นดูเทคนิคในการปรับเปลี่ยนสูตรนะครับมันก็โอเคนะ พอรัฐบาลไทยมันเข้ามาสองงวดตรงๆเลยนะสามตัวบนเนี่ยมาก็ดีใจ นะครับในรอบปีหนึ่งก็โอเคแล้วแล้วก็หลุดมาสองงวด นะงวดนี้งวดที่งวดที่ห้านะไม่รู้จะเป็นยังไงลองดูครับเอาละครับสองตัวล่างนะครับ เน้นๆอีกทีหนึ่งก็ตามนี้ครับแคปหน้าจอไว้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ ไลน์ ไอ ดี ครับ ไลน์กรุ๊ปนะ ฟรีครับ พวกแนวทางสปป.ลาวฮานอย นะต้องไปดูที่นี่ในในไลน์กรุ๊ปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย